าจารย์จะมาวันไหนคะเจนนี่เหรอเจนนี่มาไฟ์สดกูจริงเหรอเนี่ยอันนี้เจนนี่ตัวจริงบ้าใช่เจนนี่จริงไหมเนี่ยนี่กูตกใจเลยเนี่ยถ้ามาไฟ์สดกูนี่กูฮาเลยนะใช่ตัวจริงบ้าเช็คหน่อยสิเจนนี่ตัวจริงตัวจริงเหรอจริงดิ ออใช่เหรอใช่ครับใช่ครับอ๋อจะไปวันไหนกูยังไม่รู้เลยอ่ะกูกําลังเตรียมนานอยู่<ช>อ๋อใช่ใช่ไหม<ช>ขอบคุณค,คุณเจนนี่มากเลยอุตส่าห์มาในไลฟ์สดอนุโมทนาด้วยกําลังดูอยู่วันนี้มีการประชุมกันช่วงเช้าว่ากูจะาสามารถเตรียมคงเตรียมของอะไรทันหรือเปล่ากูกําลังตัดสินใจกันอยู่ในวันนี้มีเมื่อเช้าประชุมถามโรงงานอยู่ว่าเฮ้ยเตรียมของขายทันป่าวะ ถ้ากูไปแล้วมือออเดอร์น, order, นี่กูตายโงารงงานแตกมะเนี่ยเดี๋ยวแทนนี่กูจะได้ยอดการไปกูเจ๊งแทนอย่างงี้กูชิบหายเลยนะรอเช็คคิวนะคะโอ้ยขอบคุณคุณเจนนี่มากเลยขอบคุณขอบคุณขอบคุณเดี๋ยวกําลังประเมินกันอยู่ถ้าไปได้จะรีบไปเดี๋ยวจะรีบนัดวันไปฝากสแต,สตนบายเฮ้ยเนียนะนี่แล้วอย่ามารับไม่รับโทรศัพท์กูนะกูกูขี้เกียจไปบนสารภูมิบ้านมึงนะจะให้กูไปยืนลํำแบบชา,า,าวบ้านเขาแก้บนเพื่อรอคิวมึง ไม่ได้นะชีบหายเลยนะเดี๋ยวกูจะไปยืนชี้หน้าด่าเจ้าที่แถวบ้านมึงเลยนะอย่างนี้นะที่ไม่ให้กูเข้าเนี่ยไม่ต้องหวังว่ากูจะไม่ต้องไปนั่งบนบาสานกาแบบชาวบ้านเขาที่จะไปนั่งขายของกับเมืองนะโวอตายเลยนะเดนนี่มากเลยอุตส่าห์มาแวะเวียนหาไรโซรจาร์เดี๋ยวจะกำลังดูอยู่กำลังดูอยู่ เอาจริงๆตั้งใจจะไปแต่ขอดูความพร้อมก่อนขอดูความพร้อมกูกลัวไปแล้วกูชิบหายมึงก็เล่นขายซะฉ่ำขนาดนั้นกูเกิดมานะถ้าคือถ้าโดยทั่วไปเวลาคนเห็นคนขายอย่างเงี้ยเขาก็จะพุ่งตัวเข้าไปนึกออกปะแต่สารับกูคือกูกลัวกูกลัวขายได้แต่กูไม่มีของส่งกูกลัวขายได้แล้วกูชิบหายประเด็นน่ะกูไม่ได้กลัวหาเลยกูกลัวระบบหลังบ้านกูเนี่ยจะพินาศสันตโลโอ้ยตาย ถ้ากูไปกูไปยืนชี้หน้าด่าอยู่หน้าบ้ามึงเลยเนี่ยเอาจริงๆกูขออย่างเดียวเจนนี่เวลากูไปกูจ่ายค่าตัวได้กูขออย่างเดียวเลยอย่าลดราคาของกูเพราะของกูเนี่ยชิดทุนมากกูบอกเลยของกูชิดทุนมากถ้ามึงลดราคากูเนี่ยมันจะไม่จะชิดทุนแล้วมันจะชิบหายแล้วตอนเนี้ยขออย่างเดียวเลยจ้ะกูขอร้องมึงเลยนะเว้นกูสักคนหนึ่งเออ ราคาค่าตัวมึงกูไม่มีปัญหากมูมีปัญหาอย่างเดียวคืออย่าต่อรองราคาให้กูลดลงราคาให้กูลดราคากว่านี้เลยกูลดไม่ได้ถ้ากูลดกว่านี้กูชิบหายเลยขอแล้วนะกูไหวละอุตายขอบคุณเจนนี่มากเลยนะอุตส่าห์มาแวะเวียนในไลฟ์สดกูอนุโมทนาอนุโมทนาขอบคุณมากมากเลยจะเชิญขึ้นช่องก็เกงใจว่ะเดี๋ยวมันเก็บเงินกู <laughs> แม้จะเกินขึ้นมาทักทายคนสักนิดหนึ่งเอาไว้เดี๋ยวมีโอกาสอาจารย์จะไปเยี่ยมที่บ้านเดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวจะไปหาเดี๋ยวจะรีบนัดคิวเดี๋ยวจะทักไปเดี๋ยวทักไปขอบคุณขอบคุณ,ขอ,คณขอบคุณมากมากเลยอนุโมทนาด้วยนะอุตส่าห์แวะเวียนมาหาถึงที่ช่องเลยโหยตายขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วประเด็นคือเสียงกูก็ไม่ค่อยจะพร้อมไนงะนี่ถ้ากูจะไปบ้านเจนนี่เนี่ยกูไม่ต้องพักคอกูสักสามวันก่อนแล้วเนี่ยเสียงกูจะได้มีพลังในการด่า อ้ยตายไปกับเจนนี่ห้านาทีนะเดี๋ยวกูจะได้เซฟเสียงตัวกูเองก่อนขอเซฟเสียงนิดนึงไปไลฟ์กับเจนนี่บ้านอยู่ที่ไหนวะกูย,ยังไม่รู้เลยเนี่ยบ้านอยู่ที่ไหนวะเขามีแต่าเชิญจของกิน,นอาจารย์ไม่ได้เหมือนพวก วิตามินจะตั้งราคาให้สูงๆไว้ก่อนแล้วมาลดของกินมันตั้งราคาสูงไม่ได้มึงมันจะขายไม่ได้ของกินมันก็ลดราคามากไม่ได้เหมือนกันมึงมันจะขายมันจะไม่ได้อ๋ออยู่แค่ปากเกตนี่เหรออ๋ออยู่ปากเกตสงประพาดอนเมืองนี่เครับอ๋อเอาอยู่เอาสรุปปากเกต็ดหรือดอนเมืองเขาสงประพาเลยครับดอนเมืองอ๋อสวปาดอนเมืองอยู่ดอนเมืองอยู่ดอนเมืองคีวอาจาร์เบียตีสามทำยังไง ยิสันดานเว้นกูเว้สักคนหนึ่งเธอให้กูได้ไปภาวนาบ้างเถอะมึงจะให้กูไปนั่งโอ้ยไล์สดเวลานะกูตายพอดีเดี๋ยวต้องขอคิวเขาดีๆก่อนคุยกูดีใจอะ่ะกูตื่นเต้นมากเลยเจนนี่มาท <c oughs> ี่เจนนี่มามาเยี่ยมช่องกูกูตื่นเต้นมากเลย โอ้ยใครมากูก็ไม่ตื่นเต้นถ้ามันมานะตอนนี้คนดังด้านการขายขนาดนี้มาเยี่ยมเยียนช่องกูกูตื่นเต้นมากเลยโคตรตายกูทํำอะไรไม่ถูกเลย <c oughs> มาซัากูตกใจเลยจจูๆก็ามาแล้วตากูดีนะแวบไปเจอพอดีมันรู้ได้ไงว่าช่องนี้กูช่องจริงวะ <c oughs> มันรู้ได้ยังไงว่ามันดูอะไรอยู่ทำไมมันถึง องกูถือไปขึ้นฟีดมันได้วะเนี่ยสงสัยเรื่อขอใจหรือเปล่าอาจารย์รานบอกเลย,เเลยอ๋อ <laughs> ขอใจเมื่อกี้นี่หรือเปล่าว่าเรียกเอเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นมาได้เนี่ยเออหรือว่าขอใจแล้วเรียกเขามาได้วะเนี่ยเฮ้ยการขอใจไม่ธรรมดาเหมือนกันกนะเนี่ยชิบหายเฮ้ยขอใจไม่ธรรมดาว่ะส่งขึ้นฟีดไอเจนนี่ได้เนี่ยไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยตายแล้วตายแล้ว,ลวเดี๋ยวต้องรีบนัดแล้วเดี๋ยวกูขอประชุมกับโรงง,งานอีกรอบหนึ่งนะ เอาให้ชัวร์ก่อนเดี๋ยวกูไปขายแล้วกูเป้วที่ผายเลยนะเปิดการมองเห็นนะดูอะไรสดอยู่หมู <S <S ่มบ้านแกนบางกอกบุรวาดดอนเมืองแจ้งวัฒนะ <S <S ไม่ใจอะไ,ไม่ใจใกล้ๆเนาะไม่ไกลบ้านเราโอ้ดีเลยดีเลย โอ้ยกูต้องเก็บเสียงรออะไรบ้างเนี่ยเก็บเสียงรอไปเลยโอ้ยกูดีใจคนเคาใจกูล้านหกมีคนมองเห็นเดี๋ยวเตรียมสินค้าก่อนนะเ <c oughs> จนนี่มาว่ะ มาถามว่าจะมาจะมาเมื่อไหร่จะมาวันไหนวะจะดูคิวให้โอ้ยขอบคุณกูณดีใจมากเลยจะมาวันไหนจะดูคิวให้โอคกูได้ยินแค่คำไม่กี่คำกูก็ดีใจเลยหายตอนแรกมาแค่คอมเมนต์ในช่องคนอื่นนะครับอ,อวันนี้มาคอมเมนต์ในช่องเลยว้ยค,คุณเจนนี่และคุณยิวใจบุญด้วยกันเมื่อวานทำบุญซื้อรถ แอมบูลเลนให้โรงพยาบาลอนุนุโมทนาด้วยนะอนุโมทนาอนุโมทนาทําบุญแอมบูลเีน,นให้โรงพยาบาลอนุโมทนาด้วยจะไปช่วยหอนี่เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ากูนะไปจริงๆนะพวกเมืองเอฟซกูนะลูกศิษย์ลูกหากูเตรียมตัวเลยนะมาที่บ้านกู มาที่ออฟฟิศกูมาที่โรงงานกูเตรียมนะช่วยกันแพ็คกของหรือไม่งั้นเดี๋ยวกูจะต้องหาสถานที่โกดังสักโกดังหนึ่งแล้วขนของมากองแล้วแพ็คที่เดียวกองรวมกันเลย <S <S แล้วแบ่งเป็นกองกองเลยช่วยกันแพ็คต้องไปเช่าโกดังวันนึงเออเดี๋ยวไปเช่าโกดังวันหนึ่งแล้วเดี๋ยวกูไปนั่งไลฟ์สดพวกเมืองกูเกณฑ์พวกมือง,งมากองกันเลยแล้วพวกเมืองมาช่วยกูแพ็คของวันที่กูไปเจอกับคุณเจนนี่เขา วันลุงขึ้นพวกมึงเช้ามาตื่นมามานั่งกองกองโกดังกูเลยแล้วนั่งแพ็คของกันเลยลุยแล้วกูนั่งไลฟโสดต่อขายต่อมึงมาอยู่บ้านกูสองวันนี่แหละกูต่อย,ยอดต่อจากที่เจนนี่มันช่วยกูขายของนี่แหละต่อย,ยอดเลยปังปันเอาให้ปังป,งป,งปงัเอาให้ได้จริงเอาให้ล้านแตก แต่ของกูมันจํากัดจํานวนกูไม่มีของกงไม่มีปัญญาขายของขนาดนั้นของมันเยอะของมันเยอะมันเยอะมากแม้ไหนๆจะไป้าว่าไปแล้วไปเจอกันแล้วทําให้คนถึงลานได้นี่โอ,โอ้โหกูว่าสนุกแน่เลยทุกวันนี้เขาไลค์กันอยู่ประมาณเท่าไหร่ห้าแสนโอ้ถ้ากูได้ห้าแสนกูก็กีดแล้วกูกีดดีใจแล้วห้าแสนนะ ผมไปช่วยได้ไหมได้ได้ได,ได้เอ้ยวันนี้คุณอ้ําพัชราภามาเขาอาจจะทําทําลายสถิติวันนี้ก็ได้นะเขาอาจจะทําลายทุกสถิติทุกทุกสถิติเล้ไหนะคุณจินคุณคุณอ้ําพัชราภาเขาไปวันนี้นะต้องเร่งการผลิตเลย ขอมาจํากัดจํานวนอุผลิตไม่ทันทุกทุกสถิติเลยเนี่ยสิบนาทีห้าหมื่นเขานับออเดอร์ด้วยใช่ปะ่ะหนึ่งพันออเดอร์หนึ่งพันออเดอร์ในสิบนาทีหนึ่งพันออเดอร์ถ้าถึงก่อนเขาก็จะนับเป็นออเดอร์อีกหนึ่งพันปอีกห้าหมื่นไม่ใช่ว่าสิบนาทีห้าหมืนนะที่ฟังวันนั้นน่ะเขาบอกว่าอะไรนะ ในหนึ่งในสิบนาทีได้หนึ่งพันออเดอร์ถ้าเปิดว่าสมมติว่านาทีแรกมาละหนึ่งพันออเดอร์เขาจะถามต่อเลยว่าเอาอีกหนึ่งพันออเดอร์ไหมถ้าได้หนึ่งพันออเดอร์จะเสียห้าหมื่นเท่ากับว่าในสิบนาทีถ้ามึงทําได้สามพันออเดอร์แสนห้าในความหมายไม่ใช่ว่าสิบนาทีเท่าไหร่ก็ได้นะไม่ใช่เขาจะนับเป็นพันออเดอร์พันออเดอร์พูดได้ง่ายคือหนึ่งพันออเดอร์ให้เวลาสิบนาที แต่ถ้าได้ถึงพันออเดอร์ก่อนก็ต้องบวกไปอีกพันออเดอร์นับอีกห้าหมื่นบาทอย่างนี้ความหมายอะ่ะ <c oughs> ช่องคนตื่นธรรมะเป็นพันธมิตรหรือเปล่าไม่เป็นจากคนตื่นธรรมะคืออะไรช่องไหนไม่ใช่ช่องกูนะ <c oughs> ไม่ใช่ช่องกูช่องกูมีช่องเดียวคือคนตื่นธรรมที่เหลือไม่ใช่อ้อ <c oughs> เวลาห้านาทีใช่ไหม อ่สรุปเวลาห้านาทีไม่ใช่สิบนาทีห้านาทีห้านาทีห้านาทีโทษทีไม่ใช่สิบนาทีห้านาทีหนึ่งพันออเดอร์ ได้คิวเจนนี่หรือยังยังกูยังไม่กล้านัดประเด็นนะกูกลัวความล่มจมจะเกิดขึ้นกับกูกูเลยยังไม่กล้านัดนี่เขามาถามกูแล้วเนี่ยว่ามาวันไหนเนี่ยคุณเจนนี่เนี่ยอุ้ยกูดีใจว่ะแค่เขามาถามกูกูก็ดีใจใจหายอยู่แล้วตื่นเต้นตอนนี้ที่กูตื่นเต้นกว่าคือโรงงานกูจะพร้อมไหมอันนี้แหละที่กูกลัวแพ็กพร้อมไหมคนพร้อมไหมของพร้อมไหมอันนี้แหละที่กูกลัว แต่ห้าสิบล้านเมื่อคืนเขามีของถ้ากูมีของอะไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่กูไม่มีของนี่แหละเป็นปัญหาหมื่นออเดอร์กูยังไม่มีปัญญาทาเลยตอนนี้เอาจริงแค่เอาแค่หมื่นออเดอร์อะกูยังทําไม่ได้เลยตอนนี้ยังไม่มีปัญญาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องนัดวันถ้านัดวันแล้วก็ประกาศให้ทราบว่าจะไปวันไหนค,คนจะได้รอเดี๋ยวเราประกาศเลยว่าเราจะไปวันไหนแล้วเราก็เตรียมรอเลยวันนั้นคนจะได้เตรียมรอเราว่าไปวันไหนเราประกาศเลยเนี่ยแหละเดี๋ยวอีกห้านาทีกูลงไลฟ์สดแล้วเดี๋ยวกูไปเตรียมการก่นนะรอนถึงขั้นเจนนี่ได้หมดทัสดชื่นมาหากูเองแล้วกูไม่ได้แล้วกูวต้องไปแล้วกูต้องไปแล้ว กูได้แค่พันอ่อกูได้สักห้าพันออเดอร์กูก็โอเคละชีวิตกูกูไม่เคยได้ถึงห้าพันกูเคยทําได้สูงสุดในชีวิตกูสามพันออเดอร์ถ้ากูทําได้แล้วกูตอนนั้นสองสามพันออเดอร์เนี่ยกูเอาใส่ตะกร้าไว้กูไม่ได้ขายยนะกัวของโยนใส่ตะกร้าไว้แล้วกูก็ไลฟ์สดของกูตามปกติโดยไม่ปักตะกร้าด้วยกูใช้เวลาครึ่งชั่วโมงสามพันออเดอร์ไม่ปักตะกร้าด้วย กูใส่ไว้ในะก้า้เสร็จแล้วบอกว่าอากูขายของแล้วใครจะซื้ออะไรไปซื้อในะก้าทุกคนแห่ไปซื้อในะก้าวยตัวเองหมดตอนนั้นรู้สึกจะเป็นเสื้อเนาะเสื้อเสื้อครับเสื้อตอนนั้นเป็นเสื้อช่วงนั้กำลังพีคครับพ่ชนเสื้อกับเสื้อกำลังพีคเดี๋ยวรอบนี้กูจะเอาเสื้อในสต็อกกูจะไประบายด้วยกูจะเอาเสื้อในสต็อกกูไปเสื้อเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูรีบโทรไปถามโรงงานว่าทำทันหรือเปล่าเดี๋ยวก็เอาเสื้อไปด้วยเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองอุดหนุนเสื้อ พีออเดอร์ก็ได้มันพีออเดอร์ไม่ได้ในทิกตอกอะทิกตอกทำพีออเดอร์ได้ด้วยเหรอได้ไหมไม่ได้เออไม่เคยเห็นแนละ้วทิกตอกมันมีจะส่งวันต่อวันนะไม่เคยเห็นระบบพีออเดอร์หรือมีว่าแต่เราไม่รู้ไม่ได้เนาะเออกูไม่เคยเห็นนะระบบพีออเดอร์ก็มีคนบอกได้อ้าวทั้งนั้นทีมรีบจัดการเลยจ้าถ้าพีออเดอร์ได้ถ้าพีออเดอร์ได้จัดการเลย เดี๋ยวดูระบบก่อน p ีออเดอร์ได้ไหมแอดมินดูหน่อยแอดมินฝากแหลมดูหน่อยก็ได้ไอ้ตรงไอตาช่วยดูหน่อยว่าสามารถทําระบบ p ีออเดอร์ยังไงได้เดี๋ยวหลังจะขายเสร็จเวลาถ้าขายที่มีอยู่แล้วเราไปต่ออย่างเงี้ยทำพีออเดอร์อีกสองวันอย่างนี้โอเคอยู่ลองลอง,ลองตรวจเพราะว่ามีแต่คนบอกว่าได้รสัง่งซื้อยังมีแต่คนบอกว่าได้เต็มเลย อย่าเขาบอกว่าเจอประจำแต่กูไม่เคยเจอกูเคยเห็นในในที่อื่นนะเคยเห็นแต่ในทิกตอกไม่เคยเห็นปิดปลายทางนะคะเออมีแต่คนบอกให้ปิดปลายทางเพราะเขาบอกว่ากลัวว่าจะยกเลิกไม่รับของเออถ้างั้นก็ปิดปลายทางจบตัดปัญหาเพราะยังไงคนก็จ่ายเงินเลย ถ้าเก็บปลายทางกูกลัวมีชิปหายแน่ผิดปลายทางดีกว่าเพราะมันมีโอกาสที่คนจะไม่รับของเยอะใช่เพราะว่าเวลาส่งไปแล้วอ่ะแล้วมันไม่รับของอย่างเงี้ยชิปหายนะสั่งเล่นอย่างเงี้ยโอนเลยดีกว่าง่ายกว่าจบเราต้องมาช่วยกันวางแผนของคุณฝนก็พีค่ะที่ขายกับอาจารย์จริงเหรอ ลองเช็คก,กับทีมงานคุณฝนหน่อยเพราะว่าคุณฝนเขาจะรู้เรื่องการพิออเดอร์ถ้าพิออเดอร์ได้โอเคเลยกูกูกูจะได้รีบบริหารจัดการเลยวันนี้สรุปให้อาจารย์นะให้แหลมช่วยดูให้ใครช่วยดูช่วยให้ทีมงานเราช่วยดูดูให้จบดูให้หมดอ่ะคิดว่าโดยสรุปแล้วคิดว่าน่าจะไปแหละกับคุณเจนนี่คิดว่าน่าจะไปเดี๋ยวอาจารย์ขอสรุปวันนี้ก่อน ขอสรุปวันนี้แล้วเดี๋ยวขอคุยกับโรงงานให้ชัดเจนขอคุยกับโรงงานเดี๋ยววันนี้อาจจะเข้าโรงงานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงไลฟ์สดเสร็จมีพาจ้าไปโรงงานหน่อยครับขอเข้าไปดูความพร้อมแล้วไปคุยกันให้ชัดเจนกับโรงงานคุยกับไอ้เบสกูไม่ค่อยไว้ใจคุยกับไอ้บีมต้องให้บีมด้วยเพราะไอ้บีมบางทีมันจะเบรกมันจะรู้ก็ได้หรือไม่ได้เพราะบางทีไอ้เบสได้ไว้ก่อนอะแต่ไอ้บีมบอกไม่ได้เงกูจะดูหน้าไอ้บีมก่อนถ้าหน้าไอ้บีมเลือกลากแสดงว่าไม่ได้แล้ว พอยบีมมันจะรู้ไอ้บีมนี่โกหกหน้าไม่ได้ว <Yeah. S 1> กูตื่นเต้นมากเลยตอนนี้กูตื่นเต้นมากกูตื่นเต้นสุดๆเลยจริงๆโอ้ยเจนนี่มาเองเลยอ่ะกูดีใจว่ะโอ้ยกูเจอดาราสารพัดคนนะมึงกูจะบอกให้กูเนี่ยเจอดาราดาราเจอกูดาราขอกูถ่ายรูปหมดเลยทุกคนไม่มีใครไม่ขอกูถ่ายรูป มึงเชื่อไหมเวลากูไปเจอคนดังๆคนเนี่ยวิ่งก็มาหากูกันมากูเฉยๆนะกูไม่ตื่นเต้นแต่เจนนี่เข้ามาในไลฟ์สดกูกูตื่นเต้นมากเลยกูตื่นเต้นมากจริงๆกูไม่เคยรู้สึกตื่นเต้นกูเฉยๆกับทุกคนเลยล่าสุดกูเจอเบล่านะกูยังไม่ตื่นเต้นเลยเนี่ยกูไปเจอเบล่าในงานกะถิมาเนี่ยจริงคุณอะไรนะเชอร์รี่เขมมักสอนอย่างเงี้ยยังเดินมาอนุโมทนากับกูเลยอ่ะคุณเขมมักสอนอ่ะคุณเชอร์รี่เขมักสอนด้วยมาอาจารย์เบียอนุโมทนาด้วยนะคะกับกองบุญวันนี้วันที่ไปกะถิมาเมื่อ แต่วันนี้กูเจอเจนนี่ได้หมดทั้งสดเชื่นเข้ามาเข้ามาเรียกกูด้วยตัวก,กูเองเลยอาจารย์จะมาวันไหนคะจะได้เคลียร์คิวถูกเนี่ยมึงดูดิโอ้ยกูดีใจมีใครแคไปไว้ปะวะมีครับสดลูกเปียวไปลงแนะล้วรับอ้วไอ้เปียวกูก็เร็วมากโอ้ยกูไม่เคยตื่นเต้นจนเท่านี้มาก่อนเลยตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากอ๋อน้องปักบอกทำได้ครับทำได้ไดแบบเรีออเดอร์ในทีก่อนครับ ขอวิธีเลยทํำยังไงแต่ผมประสันขอวิธีขอวิธีขอวิธีเลยตอนดีเบตในรายการกูออกรายการกูไม่เคยตื่นเต้นเลยกูไปรายการกูไปบรรยายกูไม่เคยตื่นเต้นวันนี้กูตื่นเต้นมาก กูตื่นเต้นมากเมื่อวานกูว่ากูตื่นเต้นแล้วนะกูเป็นคนตื่นเต้นแล้วเมื่อวานกูตื่นเต้นแล้วนะที่แล้วคลิปวิดีโอคนอื่นน้กมึงเอากูไปตัดบอกไอ้เจนนี่กูขอเราถ้าเป็นเอฟซีกูแล้วปรากฏมามาเม้น,นะมึงอาจารย์มาเลยค่ะแล้วก็เห็นนะค่าตัวเท่ากันแค่นี้กูก็ตื่นเต้นจะไตหาอยู่แล้ววันนี้มันมาเองเลยเจนนี่ไในบทเ้อสดชื่นเนี่ยมันมาเองเลยกูยิ่งตื่นเต้นใหญ่เลยโอ้ยตายกูตื่นเต้นจริงๆ แล้วมาถามกูเองกับตัวเลยอาจารย์จะมาวันไหนคะจะได้เคลียร์คิวถูกโอ้ยกูรีบไลยครมินกูเช็คเลยช่องจริงหรือเปล่าปรากฏช่องจริงคนติดตามส9บล้านคนโอ้ยกูในตื่นเต้นจกคนตื่นทาเป็นคนตื่นเต้นแล้วเนี่ยไม่ได้แล้วกูต้องรีบนี่กูตื่นเต้นเดี๋ยวกูเข้าโรงงานเลยเดี๋ยวลงไลฟ์เสร็จกูเข้าโรงงานเลยเย็นนี้เจอกันเดี๋ยวกูมาเล่าให้ฟังว่าจะเอาอย่างไงเดี๋ยวเย็นนี้กูเข้าโรงงานก่อนเนี่ยเดี๋ยวเสร็จจากตัวนี้กูขอเข้าโรงงานแป๊บนึงเดี๋ยวกูกลับมาบอก เดี๋ยวกูกลับมาบอกเดี๋ยวกูสรุปให้ฟังว่าเจ้ายัางไงรอรอรอเย็นนี้มึงรอเลยหกโมงกูไล์สดขายของมึงรอฟังหกโมงเย็นวันนี้กูไล์สดขายของขายน้ำพริกกูมาช่วยกูอุดหนุนด้วยแล้วมารอฟังเลยว่ากูจะไปหรือไม่ไปแล้วคิดว่าคาดว่ากี่วันจะไปจะไปวันไหนเดี๋ยวกูขอคิวแป๊บนึงเดี๋ยวกูขอเคลียร์อะไรนิดน,นึงก่อนเพราะมันต้องเตรียมตัวดีๆ เย็นนี้พวกมึงก็เตรียมตัวอุดหนุนสินค้ากูด้วยนะเย็นนี้เตรียมตัวอุดหนุนสินค้ากูด้วยเย็นนี้เตรียมตัวอุดหนุนสินค้ากูด้วยเพราะกูต้องเตรียมเงินจ่ายค่าตัวเขากูต้องเตรียมเงินเตรียมเงินเตรียมเตรียมเงินในการจ่ายค่าตัวเขารอเลยเย็นนี้หกโมงเย็นหกโมงเย็นเจอกันไหลสดเตรียมตัวว่ากูจะไปหรือไม่ไปไหลสดกับคุณเจนนี่ได้หมดทัสดชื่น ขอให้ได้ขอให้โดนนี่อีช่องอื่นนะ,ะเขาตัดลงหมดแล้วช่องกูเนี่ยกรุณาตัดคลิปท่อนเมื่อกี้เนี่ยเอาไปลงด้วยเอาท่อนเมื่อกี้ที่กูพูดบัตมาดเมื่อกี้นี่เลยเนี่ยเอาไปลงเลยเออช่องกูเองเนี่ยตัดเนี่ยลงด้วยเดีร็ว,เ,รวเอาไปลงก่อนตัดลงเลยฝากด้วยนะเย็นนี้กูไลฟ์สดหกโมงเย็นนะฝากด้วยมารอดูกูด้วยเดี๋ยวกูจะสรุปให้ฟังว่ากูจะไปหรือไม่ไป หกโมงเย็นวันนี้เจอกันอ่ะบอกเรื่องไรสดเกี่กับคุณเจนนี่นะเดี๋ยวจะบอกว่าจะไปหรือไม่ไปได้คิววันไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะบอกอ่ะทุกคนฟังบอกบุญบอกบุญก่อนไปอาจารย์กําลังรวบรวมกองบุญเพื่อผู้ป่วยคนเป็นมะเร็งเต้านมกับคนเป็นมะเร็งปากมดลูกจารย์เราจะรวบรวมกองบุญเงินนี้เพื่อบริจาคให้กับมูล,ลนิธิการจนะบรารมีในพระบรมราชูปถมัม ใครต้องการร่วมบุญสามารถร่วมบุญได้ที่ idline.si สาธุ a วงกลม satu a วงกลม satu idline.si สาธุ idline.si สาธุเข้าไปแล้วกดหมายเลข3หรือกดเมนูก็ได้จะมีเลขที่บัญชีเด่งขึ้นมาให้โอนเข้าบัญชีอาจารย์เองนัฐพลบุญสาโอนแล้วเราจะไปบริจาคด้วยการพร้อมกันทุกคน ในนามกลุ่มคนตื่นธรรมที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงในวันเสาร์ที่25ตุลาคมสิ้นเดือนนี้เวลาบ่ายโมงแต่อาจารย์จะไปตั้งแต่เช้าแล้วนะตั้งแต่บ่ายโมงงานนี้เป็นงานใหญ่นะเอองานใหญ่ใครต้องการร่วมบุญตามกำลังทรัพย์ที่มีของตนร่วมบุญได้เลยอาจารย์จะนำกองบุญจะเป็นต้นบุญให้แล้วไปบริจากพร้อมจังทุกบาททุกสตางค์ไม่มีการหักค่าใช้ใจ่ายโอนตรงเข้ามูลนิธิ การจนะบารมีในพระบรมราชูปรัมโอเคนะร่วมบุญด้วยกันเพื่อผู้ป่วยมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกร่วมบุญด้วยกันเยอะๆอนุโมทนาบุญสาธุบุญกับทุกคนด้วยอ่ะายบายขอตัวนะเจอกันตอน6กโมงเย็นวันนี้จ้ะแล้วจะสรุปให้ฟังขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะจ๊ะไปบายจ้ะรอนะจ๊ะเย็นนี้จะสรุปว่าจะไปไลฟ์สดกับคุณเจนนี่หรือไม่ไปถ้าไปจะไปวันไหนช่วงเวลาประมาณไหน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันคุณเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นรอเย็นนี้หกโมงอาจารย์จะมาไลฟ์สดแล้วจะมาสรุปให้ฟังขอเข้าไปคุยกับโรงงานด้วยตัวเองก่อนขอเข้าไปดูพื้นที่โรงงานว่าทําทันไหมทําไหวไหมเราจะเอาสินค้าหนึ่งหรือสองตัวไปเปิดขายเพียงสองตัวไม่เกินนี้รอนะแล้วเจอกันว่ากูจะได้ไปผ่าตัดเส้นเสียงไหมถ้ากูได้ไปไลฟ์สดครั้งนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ากูจะได้ผ่าตัดเส้นเสียงไหม เพราะถ้ากูไปผ่าตัดเส้นเสียงหลังจากกูนะกูจะได้เอาเงินเนี่ยไปผ่าตัดเส้นเสียงแล้วกูจะพักเสียงได้กูจะได้ออกมาลุยงานต่อได้อาขอตัวไยบายจ้าไยบายจ้าไปบ้ายจ้าไยบายจ้า